สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มน้ำบนคนเสาะกราวเมธีชิบจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลนะครับชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลเลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก นะครับธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลครับ ช่วงแรกวันนี้นะครับผมจะพาไปที่จังหวัดพะเยาชมมหกรรมวัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงคำครั้งที่หนึ่ง แปดชาติพันธุ์ใต้ฟ้าเมืองเชียงคำฉลองหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีเมืองเชียงคำรำลึกซึ่งในงานจะได้เห็นนะครับทั้งการแต่งกายการละเล่นและวิถีชีวิตของชนเผ่าต่างๆครับ นี่แหละครับเป็นความสวยงามของเครื่องแต่งกายที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละชาติพันธุ์นะครับที่อาศัยอยู่ในเมืองเชียงคำจังหวัดพะเยาในมหกรรมวัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงคำครั้งที่หนึ่ง แปดชาติพันธุ์ใต้ฟ้าเมืองเชียงคำฉลองหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีรำลึกที่สภาวัฒนธรรมอำเภอเชียงคำและองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาจัดขึ้นนะครับเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์รูปแบบวัฒนธรรมของแต่ละชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งของชุมชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของแต่ละชาติพันธุ์กิจกรรมในงานนอกจากจะได้ชมความสวยงามของขบวนแห่แล้วนะครับยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาติพันธุ์การแสดงนิทรรศการและการดำรงชีวิตของชน ชนชาติให้ได้ชมอีกด้วยนะครับสำหรับชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในอำเภอเชียงคำแปดชาติพันธุ์ประกอบด้วยชาติพันธุ์ไทยใหญ่ไทยยวนไทยเชื้อสายจีนไทยเชื้อสายอีสานไทยเชื้อสายลาวไทยภูเขาม้งและภูเขาเผ่าเมียนนะครับ ก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับส่วนปัญหาภัยแล้งนะครับยังส่งผลกระทบในหลายพื้นที่อย่างที่จังหวัดขอนแก่นนะครับชาวสวนมะลิก็ยังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำถึงแม้จะมีฝนตกลงมาในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้เกษตรกรขาดรายได้ในการเลี้ยงชีพครับ น้ำในบ่อซีเมนต์ลึกประมาณสิบเมตรแห้งขอดนะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งบ่อดังกล่าวเกษตรกรบ้านศิลาตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นทำไว้ใช้สำหรับรดน้ำดอกมะลิที่ปลูกไว้ถึงแม้ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับแต่พื้นที่ดังกล่าวกลับไม่มีฝนเลยซึ่งก็ส่งผลทำให้เกษตรกรชาวสวนมะลิยังคงเผชิญกับการขาดแคลนน้ำทำการเกษตรจนกระทบกับรายได้ที่ใช้ดำรงชีวิตนะครับนายทองดีธรรมขันธ์เกษตรกรชาวสวนมะลิในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองศิลาเผยว่าทำสวนมะลิและพุทธรักษามาหลายปีแล้วนะครับถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลดอกมะลิจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทและดอกพุทธรักษาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลดอกมะลิจะมีราคาสูงมากนะครับตกกิโลกรัมละห้าร้อยบาทแต่ปีนี้จังหวัดขอนแก่นต้องประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักบ่อที่ใช้เก็บน้ำก็แห้งขอดส่งผลกระทบกับสวนของตนเองเป็นอย่างมากเพราะจากปกติตนเองจะเก็บดอกมะลิและพุทธรักษาขายได้วันละ สองถึงห้า กิโลแต่ขณะนี้เก็บได้เพียงวันละหนึ่งกิโลหรือบางวันไม่ถึงกิโลกรัมด้วยซ้ำนะครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือโดยด่วนครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวสวนมะลิในความดูแลด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเรายังคงมีตัวอย่างของเกษตรกรที่สามารถ สร้างรายได้ให้กับตนเองด้วยการปลูกมะนาวซึ่งหลายคนที่เราเคยนำเสนอก็มีวิธีการปลูกที่แตกต่างกันออกไปนะครับมาดูกันครับว่าตัวอย่างของเกษตรกรที่ปลูกมะนาววันนี้เขามีวิธีการปลูกอย่างไรครับ นี่ก็เป็นสวนมะนาวของคุณพิชามนเทพสุทินซึ่งอยู่ที่หมู่ห้าตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับที่เขาใช้วิธีการปลูกในวงบ่อซีเมนต์ซึ่งใช้พื้นที่น้อยโดยคุณพิชามนเริ่มทำสวนมะนาวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับหรือเมื่อ หก ปีก่อนจนเดี๋ยวนี้มะนาวหลากหลายสายพันธุ์กว่า หนึ่งพัน ตัน หนึ่งพัน ต้นนะครับภายในพื้นที่กว่า ห้า ไร่เศษแต่ละวงรอบสามารถเก็บผลผลิตได้ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ลูกโดยมะนาวบางต้นที่สมบูรณ์จะสามารถให้ผลได้นับพันลูกต่อต้นเลยทีเดียวนะครับและไม่ใช่แค่ลูกดกอย่างเดียวแต่คุณภาพต้องดีด้วยมีวิธีการปลูกอย่างไรเราไปฟังพี่กันเลยครับ
มีลูกเยอะๆต้องให้น้ำทุกวันนะคะ แล้วก็เราต้องดูว่าตอนเช้าเราให้ขนาดนี้ปริมาณน้ำพอไหม ถ้าไม่พอเราต้องให้สองรอบคือเช้าเย็น เพราะว่าลูกมันดกมาก มันก็ต้องให้ปริมาณน้ำเยอะๆ ถ้าเกิดเราไม่ให้น้ำเยอะเนี่ยลูกผิวมันก็จะหยาบ แล้วก็พอเราให้น้ำอีกผิวมันก็ไม่ตึงผิวก็ไม่สวย ตลาดก็ไม่ต้องการ รสชาติจะไม่เหมือนกันแต่ละสายพันธุ์รสชาติจะ อย่างแป้นพิจิตรเนี่ยจะเปรี้ยวแล้วก็เปลือกขมเปรี้ยวจี๊ดไตติเนี่ยก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน ตอนแรกก็เอาลูกมาทำตลาดก่อน แล้วก็พอมีคนเห็นแล้วสนใจเขาก็ มาขอซื้อพันธุ์ก็เลยเริ่มขายกิ่งพันธุ์ตั้งแต่แรกเลย
ถือเป็นการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มจากการปลูกมะนาวได้เป็นอย่างดีนะครับในการผลิตกิ่งพันธุ์มะนาวขาย ซึ่งคุณพิชมนบอกว่าพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากก็คือมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรหนึ่งที่มีรสเปรี้ยวจัดและมะนาวพันธุ์ตาฮิติหรือมะนาวไร้เมล็ดนั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นไม่ฉุนและมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานเก็บไว้ได้นานด้วยและที่สำคัญยังมีการปลูกพริกขี้หนูด้วยนะครับแซมอยู่ในบ่อมะนาวด้วยบ่อละหนึ่งต้นต้นหนึ่งก็จะมีอายุสองปีแล้วเก็บผลผลิตได้ทุกๆยี่สิบวันต้นละประมาณหนึ่งกิโลกรัมขายได้กิโลกรัมละเก้าสิบบาทก็ยิ่งเป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้มากขึ้นไปอีกนะครับถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะเป็นทางเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ลองนำไปปรับใช้ดูครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะปลูกมะนาวก็ลองศึกษาดูนะครับ ปิดท้ายช่วงนี้พาไปดูวินาทีชีวิตในสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการเพาะและขยายพันธุ์จิงโจ้แดงจนได้สมาชิกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวครับ ถือเป็นวินาทีชีวิตที่คุณนายแม่จิงโจ้แดงอายุสิบปีในสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่กำลังตกลูกน้อยอยู่ที่หน้าท้องแต่จิงโจ้ซ่อนตัวอยู่ในถุงหน้าท้องของแม่นะครับได้โผล่หัวและขาออกมาให้เห็นเท่านั้นซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถตรวจสอบเพศได้เนื่องจากแม่จิงโจ้แดงยังหวงลูกอยู่มากเลยนะครับแต่จากการสังเกตเบื้องต้นพบว่าจิงโจ้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีปัจจุบันมีสวนสัตว์ปัจจุบันนี้นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่มีจิงโจ้แดงอยู่สี่ตัวหลังจากก่อนหน้านี้ได้ตกลูกตัวแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากแม่คุณนายเพศเมียอายุสิบปีและพ่อชื่อพร้อมพันธ์อายุสองปีซึ่งจากนี้สวนสัตว์เชียงใหม่จะมีการจัดประกวดตั้งชื่อลูกจิงโจ้แดงตัวนี้ขณะที่ผู้สนใจสามารถเข้าชมจิงโจ้แดงได้ทั้งสี่ตัวที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
มาแล้วกับความชิลครั้งใหม่ ที่จะให้คุณเติมความสุขแบบสุดๆ กรมประชาสัมพันธ์สทท ขอเชิญคุณร่วมแรลลี่สู่จังหวัดเพชรบุรี ใน พี อาร์ ดี Family ครั้งที่ หก กับ เอ็น บี ที Green Trip ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ สู่เส้นทางสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาติ ร่วมปล่อยพันธุ์ปลา และเรียนรู้โครงการตามแนวพระราชดำริ สนุกหนักมากทั้งครอบครัว ร่วมชิลกับวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมสนุกสนานตลอดงาน สอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สาม ต่อ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก เจ็ด ในวันและเวลาราชการ ติดตามรายละเอียดการแข่งขันได้ที่ Facebook slash โครงการแรลลี่กรมประชาสัมพันธ์ครั้งที่ หก
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว โดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล บัญชีเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเซาะกราวเมธีจิมจิ๋วครับ เสียงชาวบ้านวันนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่รับซื้อกระบือส่งขายประเทศจีนผ่านทางจังหวัดเชียงรายนะครับหยุดรับการซื้อขายกระบือมาหลายนัดแล้วนะครับทำให้ตลาดนัดโคกระบือจังหวัดอุทัยธานีซบเซาหนักเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือขายไม่ได้นะครับต้องจูงกระบือกลับบ้านครับ เกษตรกรที่เลี้ยงกระบือต้องจูงกระบือกลับบางรายต้องนำรถมาขนกลับบ้านเลยทีเดียวนะครับหลังจากการซื้อขายกระบือที่ตลาดนัดขายแลกเปลี่ยนโคกระบือในช่วงนี้ซบเซาอย่างหนักซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับเกษตรกรที่นำกระบือมาขายยังตลาดนัดแห่งนี้ต้องประสบปัญหาสภาวะขาดทุนอย่างหนักถูกกดราคาจากพ่อค้าซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเองเกษตรกรยังบอกอีกว่าจากที่เคยขายให้กับพ่อค้าที่ซื้อส่งไปที่ประเทศจีนน้ำหนักกระบือ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมจะขายได้ถึงตัวละ ห้าหมื่น บาทและราคาที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเองจะอยู่ที่ราคาราว สี่หมื่น กว่าบาทหรือหากว่าเป็นกระบือแม่ลูกนะครับลักษณะสมบูรณ์อ้วนจะขายอยู่ที่คู่ละ แปดหมื่น บาทตอนนี้เกษตรกรถูกกดราคาเหลือเพียง หกหมื่น หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับทำให้ไม่สามารถขายได้ จึงต้องจูงกระบือกลับบ้านกันเกือบยกตลาดนัดต้องแบกภาระนำไปเลี้ยงต่อและจะนำมาขายแก้ตัวใหม่ในนัดต่อไปนะครับจนกว่าจะได้กำไรแต่ก็มีเกษตรกรบางรายยอมขาดทุนเพราะไม่ต้องการแบกภาระเลี้ยงดูอีกต่อไปแล้วนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่เลี้ยงกระบือขายเป็นอาชีพเสริมเพราะเข้าสู่ช่วงฤดูทำนาปีแล้วต้องเริ่มทำนาครับ
ขายเท่าไหร่ฮะตัวเนี้ย
รู้เจ็ดสิบสามครับ
ฮะ
รอมาเจ็ดสิบสาม
ร้อยเจ็ดสิบสาม ขายได้มั้งยัง
อยาก มีคนต่อแล้วยังขายไม่ได้
เอ่อต่อเขาต่อเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
ฮะ
กลับไปเลี้ยงไม่ได้ราคาแล้วเขากลับไปเลี้ยงขาดทุนมากอ่ะ
อืม ขาดทุนมากเอากลับไปเลี้ยง
ขาดทุน อ่าขาดทุนหลายพันก็ต้องกลับไป
อืม
วันนั้นหน้าเข้ามาใหม่
สำหรับตลาดนัดซื้อขายแลกเปลี่ยนโคกระบือแห่งนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุทัยธานีนะครับและมีชื่อเสียงเกี่ยวกับการค้าขายมานานโดยเฉพาะทุกวันจันทร์จะเป็นตลาดนัดซื้อขายกระบือเพียงอย่างเดียวซึ่งทำรายได้ให้แก่เกษตรกรที่เลี้ยงกระบือเป็นทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมจากการทำนาของคนอุทัยธานีมีกำไรสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ขณะนี้ตลาดนัดซบเซาอย่างหนักก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยครับ ช่วงนี้ตลาดนัดโคกระบือก็ซบเซาอย่างหนักนะครับก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งเข้าช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดชลบุรีพาไปช่วยเหลือคุณยายชราอายุเจ็ดสิบสี่ปีอาศัยอยู่ลำพังในห้องแถวเก่าๆนะครับป่วยไร้คนเหลียวแลสภาพความเป็นอยู่แสนจะยากลำบากเบื้องต้นทางกู้ภัยได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วครับ นางขันพัวพันธ์หรือชาวบ้านเรียกกันว่ายายขันอายุเจ็ดสิบสี่ปีที่อาศัยอยู่เพียงลำพังกับสุนัขหนึ่งตัวในห้องเช่าไม่มีเลขที่หมู่แปดตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับสภาพความเป็นอยู่สุดแสนจะยากลำบากขาดคนเหลียวแลยายขันเล่าว่าเคยผ่าตัดลำไส้มานานแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันงอกออกมาได้อย่างไรตนเองไม่มีครอบครัวอาศัยอยู่เพียงคนเดียวในห้องเช่านะครับมีอาชีพเก็บของเก่าขายเลี้ยงชีพไปวันๆเวลาเก็บของเก่าก็เดินเข็นรถไปเรื่อยๆ สองถึงสาม วันพอเต็มรถก็จะกลับมาอาศัยหลับนอนตามศาลเจ้าหรือไม่ก็ศาลาวัดนะครับทางด้านนางสาวธัญนันท์สุภาพรหัวหน้าศูนย์กู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงก็ได้ไปตรวจสอบดูความเป็นอยู่ของยายขันหลังก่อนหน้านี้มีชาวบ้านโทรศัพท์แจ้งไปยังศูนย์กู้ภัยว่าพบหญิงชรานอนอยู่บริเวณที่พักผู้โดยสารข้างทางถนนสายขัวกุญแจไม่ทราบว่าป่วยหรือเปล่าจึงนำเจ้าหน้าที่กู้ภัยและพยาบาลไปตรวจสอบครับ
นะคะเรื่องอาหารเรื่องที่พักที่ที่ตามสภาพที่ยายอยู่เป็นอยู่นะตอนนี้ แล้วก็ในส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ยายป่วยอยู่ เป็นโรคอยู่นะตอนนี้ค่ะยายยายเขา เอ่อตัดลำไส้ค่ะ แล้วก็ ไม่สามารถขับถ่ายด้วยด้วยตัวเองนะคะทางทางทางปกติเหมือนกับคนอื่นเขายายขับถ่ายทางทางช่องท้องอะค่ะ แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนคือเป็น เอ่อลำไส้ลำไส้ที่ย้วยออกมาจากเอ่อทางหน้าท้องอะค่ะ แล้วก็ได้มอบเงินช่วยเหลือยายไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการจ่ายค่าเช่าบ้าน เอ่อแล้วก็การซื้ออาหารมาตุนไว้เผื่อ ยายไม่ได้ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญทำกุศลช่วยเหลือยายขันนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สาม แปด สี่ สี่ สาม ศูนย์ สี่ ครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
อำเภอรามันจังหวัดยะลาจัดงานของดีเมืองรามันเบิกฟ้ารามันสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา เจ้าฟ้าหญิงสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่จาก สิบเอ็ด ตำบล แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ งานเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้ กิจกรรมประกอบด้วย การประกวดขบวนแห่ การแข่งขันฟุตบอลสามัคคี การปั่นจักรยานเบิกฟ้ารามัน ที่ตะวันรัศมีสินค้าโอท็อป ส่วนกลางคืนมีการแสดงความสามารถของนักเรียนในพื้นที่ นายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีแถลงข่าวงานเปิดสำรับกับข้าวเมืองกาญย้อนรอยอารยธรรมที่กำหนดจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่บริเวณลานอเนกประสงค์ถนนประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อประชาสัมพันธ์อาหารอร่อยพื้นบ้านที่ยังคงสืบทอดมาถึงปัจจุบัน เช่นแกงหนามยอก แกงบวน และน้ำพริกกะปิมอญ ที่สนามทหารอากาศรุ่งแสงตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่าน เปิดการฝึกอบรมฝีมือแรงงานรองรับการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจชายแดน เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ให้กับพนักงานและประชาชนในพื้นที่ เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะด้านการบริการ ด้านการกีฬาเกี่ยวกับสนามกอล์ฟโดยมีพนักงานจากสนามกอล์ฟและประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน สี่สิบ คนจัดฝึกอบรมจำนวน ห้า วันในระยะเวลา สามสิบ ชั่วโมง จังหวัดศรีสะเกษเปิดโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในกลุ่มเด็กปฐมวัยจำนวน สอง รุ่น โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นครูผู้สอนในโรงเรียนอนุบาล สังกัดสพท.จำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่ คนเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะของครูผู้สอนเด็กอนุบาล และครูพี่เลี้ยงให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถสร้างเสริมพื้นฐานภูมิคุ้มกันยาเสพติด
หนึ่งในภูธรวันนี้นะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูชาวบ้านอำเภอสันป่าตองเขาได้นำมูลไก่ที่ส่งกลิ่นเหม็นนะครับมาแปรรูปเป็นพลังงานแก๊สหุงต้ม ตามครัวเรือนนะครับลดต้นทุนค่าครองชีพได้ผลอย่างดีเลยนะครับติดตามได้ในหนึ่งในภูธรครับ
ผัดถั่วลันเตาใส่ปลาหมึกที่เพิ่งออกจากเตาร้อนๆ น่าชวนรับประทานจานนี้ เป็นฝีมือแม่บ้านบ้านโรงวัวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ที่ใช้แก๊สพลังงานมูลไก่ เป็นเชื้อเพลิงปรุงอาหาร แทนแก๊ส แอล พี จี ซึ่งเป็นแก๊สหุงต้มตามบ้านเรือนทั่วไป พลังงานแก๊สมูลไก่ได้มาจากฟาร์มไก่ที่มีการเลี้ยงไว้ในหมู่บ้าน แต่เดิมที่ยังไม่ได้นำมูลไก่มาเปลี่ยนเป็นพลังงานแก๊สหุงต้มกลิ่นมูลไก่ได้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณหมู่บ้าน ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่ต้องทนกลิ่นเหม็นทุกวัน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นได้มีสถาบันพลังงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้เข้ามาทำโครงการชุมชนยิ้มเซโน แอล พี จี มช.ส่งก๊าซหุงต้ม ซี บี จี คืนความสุขชุมชนบ้านจัดการตนเอง โดยนำมูลไก่มาเปลี่ยนเป็นพลังงานทดแทน พร้อมเผยแพร่เทคโนโลยีองค์ความรู้ ด้านพลังงานทดแทนสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน เน้นให้ชาวบ้านพึ่งพาตนเอง ในการร่วมกันดำเนินการบริหารจัดการพลังงานทดแทน นำร่องหมู่บ้านปลอด แอล พี จี ต้นแบบแห่งแรกในประเทศไทย โดยชาวบ้านที่นี่จะมีถังแก๊ส ซี บี จี ขนาดบรรจุแก๊สมูลไก่ เจ็ด กิโลกรัมประจำบ้าน เมื่อหมดก็จะนำไปเติมที่สถานี จ่ายก๊าซไบโอมีเทนอัด ซี บี จี หมู่บ้านโรงวัวเติมครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ใช้นาน สิบห้า วัน แม้บางเดือนจะใช้ สอง ถัง แต่ก็ยังประหยัดกว่าการใช้แก๊ส แอล พี จี ที่ใช้เดือนละ หนึ่ง ถังราคาถังละ สี่ร้อย บาท
ประหยัดเยอะเลยค่ะ ถ้าถ้าอู้ถึงว่าการประหยัดอะนี่เราสมมติอันนี้สี่ร้อยต่อเดือนนะคะแต่นี่เราสองถังก็ประมาณสองร้อยสี่สิบอ่ะสองร้อยสี่สิบต่อเดือนนะคะมันก็ประหยัดไปได้เยอะอะค่ะ
ส่วนบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ใกล้ฟาร์มไก่ ก็จะใช้วิธีต่อแก๊สจากฟาร์มไก่ส่งแก๊สตามท่อเข้าครัวเรือนของชาวบ้านโดยตรง โดยเสียค่าเดินท่อครั้งแรกประมาณ สามพัน บาท จากนั้นก็จะใช้แก๊สมูลไก่ฟรีตลอด แต่ละเดือนประหยัดค่าใช้จ่ายแก๊สหุงต้มได้เป็นอย่างดี
ประหยัดประหยัดเจ้า คือคือแก๊สนั้นเขาก็เอามาเสริมมาได้เจ้าเวลานี้เปิ้นเปิ้นก็ขาดช่วงไปเป็นเตื้อเหมือนกันที่ที่เปิดแก๊สเปิ้นจะเปิ้นจะอย่างใดมันเปิ้นจะล้างหรือว่าจะใดกับมูนะเจ้าแต่ต้องบางบางครั้งมันก็จะเป็นวานนี่เนาะ
ปัจจุบันบ้านโรงวัวมีทั้งหมด สองร้อย หลังคาเรือน แต่มีถังแก๊สมีเพียง แปดสิบ ถังเท่านั้น ชาวบ้านจะใช้วิธีหมุนเวียนกันนำไปใช้ และเงินที่ได้จากการเติมแก๊ส ชาวบ้านจะเก็บสะสมเป็นกองทุน เมื่อได้มากขึ้น ก็จะนำไปซื้อถังแก๊ส เพื่อขยายให้ชาวบ้านได้ใช้ทุกครัวเรือน สุวัฒน์คำหม่อม รุจิพรเตจะ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่รายงาน
สำหรับผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค เอ็น บี ที ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยบรรยากาศของงานของดีเมืองรามันเบิกฟ้ารามันสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมีขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่จาก สิบเอ็ด ตำบลในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาโดยมีนายกู้เกียรติวงกระพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาขึ้นหลังช้างเปิดงานด้วยครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนูน้ำมนต์คนซอกราเมธีจิมเจียมพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ